มีเอเคด้วยเท่
ตกเหรอ เฮ้ย
ให้กูซื้อ
ไฟดันตูด
ว้า
ว้า เอ้า
โอเค
เฮ้ยทำไมข้างนอกมีอะไรเต็มเลยอะ
คือกูอยู่นอกบ้านรถตู้อยู่นอก
โอ้ มีส้มดูแบบนี้ดิ ดูมีชีวิตชีวาขึ้นเยอะเลย
ว้า ว
อยากรู้ว่าล้อใหญ่มันเอาไปใส่กับอะไร
น่ารักจังเลย
เราจะเอารถไปสองคันไหม
น่าจะไม่เอาพี่
เอาน้ำมันไหนแบ่งอ่ะ
ไม่เชื่อรถ
ทรัพยากรไม่พอ
สีฟ้าไอ้สีชมพู
อยากได้ตรงกลางกระเป๋า เฮ้ยทำไมปืนยังมีอยู่ในตัวกูวะ
ดันเอง อึ๊บ
นี่ดิพี่พี่เก็บมา
อึ๊บ อึ๊บ
เอ้ายังมีปืนอยู่เลย้
โอ มันเข้าตัวได้เหรอ
เอ้ามันเป็นกระเป๋าอันนี้เหรอ อืม
กระเป๋าไปไหนก็ได้
ปืนจากชาติที่แล้ว กลับมาเกิดใหม่แล้วยังมีปืนอยู่เลย
ชาติก่อนพี่ พี่ได้เก็บ โอ้ยเชี่ยไปแล้วรถไม่นะ เชี่ยกระเด็นออกไปนู่นเลย โอ้โห พี่แบมเห็นปะ
ทำไมมันไวอะไรกันนั้น
กูจะบ้า
ทำไมเกิดอะไรขึ้นวะ
เอ๊ะจะทำอะไรมัน
รถมันแบบ
กุมขมับเลย
รถพุ่งวาร์ปแบบบลู
ไอผมก็จะดันให้มันแบบเข้าที่เข้าทางแล้วมันก็หายไปเลย
ทำไมอะทำไมมันปิวอะ
โอ้ยแล้วไกลด้วย
พี่เอาคลิปนี้
เราไปเก่งไหมล่ะทั้งนั้นอะ
เอามุมมองพี่ไปได้เลยอะบอกเลยไปตัดคลิปอะ
เฮ้ยล่วง มุมผมโอ้ยเฮียกระเด็นไปแล้วเฮียปัดโลนะ
โอ
เฮีย
้
อุ้ย
โอเค โอเคเราไปเก่งดีกว่า
เรามีคนอยู่ในรถเหรอ
โอเคเราไปเก่งดีกว่า
โอ้ย
ผมเหมือนมีพลังอ่ะ
มันไปไม่หมดอ่ะ
มีต้องไปไหนอ่ะ
ทำไมเหมือนมีคนวะไม่ชอบเห็นคน
อืม ที่ผักยังไงวะ
ไม่รู้ผมผมก็แค่จะช่วยดันแล้วมันก็ ไม่ได้แล้วอ่ะพลังหมดละ
<laughs>
ดันให้มันชนกันในรถไม่เอา
ฟาโลดา ฟาโลดา
มีแบตเตอรี่ป่ะ
ฟาโลดา ฟาโลดา เฟิร์ส ดันกับขอบถนน ได้เหรอผมว่า โอ้ ขึ้นไปขี่ได้ไงสรุปมีคนไหมไม่ต้อง
มีแต่ว่าเขาไม่คุยกับพี่ส้ม
น่าจะอีเตเอกอะไรเงี้ยนี่พลิกพลิกตรงเนี้ยเอ้ยสวย
เฮ้ยพีคจริงพีคจริงต้องไงต่อ
นะ นั่นเลย
มันไม่มีอะไรมาขัดมัน
เออ เอ้ยชิบะ
อ้าวอ้าวอ้าว
<laughs> กลับไปเหมือนเดิม
เอาเอาลงใหม่
ต้องส่งแรงนะ
ฟลอดา ฟลอดาฟลอดา
แล้วก็ ดันมันกลับมาแล้วปะ
พี่พี่พี่โอ๊ตดันข้างล่างเดี๋ยวผมดันข้างบนนะ ขอบข้างล่างจับให้โดนอ่ะ
กลับไม่ได้
จับอยู่
ได้ได้มันได้อยู่นั่นนั่นนั่น
เอ้ย เอ้ยทับกูเลยทับกูเลยทับกูเลย
อื้อ อื้ออื้ออื้อ
จ้า
คือต้องทำอะไร อื้อ ไอ้เหี้ยมันไปอีกฝั่งแล้วพี่
แขนกูยืดไปหมดแล้ว
หรือเราต้องเอาให้มันชนกับเสาอะ
ฟันโลดา เรียบร้อยไอ้เชี่ยพลังของผมไปไหนแล้ว
เอา
ฟัส
ไม่ทันไร
โลดา
กะ
ยังไม่ทันได้ไปไหน
ฟันโลดา อาหาของรอเลย
มันมีรูปเอลซ่าด้วย
เรียกรูปมาทำอะไร พี่จะได้เอลซ่าอย่างเงี้ย
ไม่รู้
อืม
กูอยากชอบเลยอันนี้ทำอะไรทำแรมเหรอทำแรมอยู่เหรอ
แหลมแหลม ขึ้นเสาขึ้นเสา
นี่นี่แรมแรม
เลือดมีส้มเลือดไหลลงหัวแล้วเราต้องรีบช่วยหมีส้ม
เข้าไปดัน
ตาย
ไม่งั้นหมี
ปล่อย
กับไอ้
ส้มจะสมองตูด
เลยกันนะ
ลานฮอได้ปะ
ในลานฮอ
นั่นไง
อ๋อแรมที่ลานฮอยอย่างนั้นเหรอสนใจ
ไปไปไป โอ้ยผลักทีเดียวกระเด็นเลย ซุ่มเฮ้ย
โอ้
ที่ยกยกเมื่อกี้แม่งออลลี่เอ้ย
ตรงไหน
เออ
นี่ไงนี่ไง
กระเด็น
พลังเริ่มมาพลังเริ่มมา
เนี่ยไม่ทันไปไหนกูสนุกแล้วเหรอเนี่ย
อึบ อึบ
ไปดันแล้ว
ไปช่วยพี่ปอมทำรถไหม มันจะพลิกไปอีกฝั่งแล้วเดี๋ยวนะเราพามันข้ามเฉยๆหรอ
เราทำเพื่อข้ามรั้ว
<laughs> เพื่ออะไรวะ พลังแรง ผมยอมแพ้บาย พี่พี่โอ๊ตยังพยายามอยู่นะ
ไปกินไหม
ค่อยๆขยับสิ
ทำไมเชฟผลักได้แรงจัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ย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 
รวมแรงรวมใจ อาเฮ้ยเฮ้ย
แล้วไงต่อ
เฮ้ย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 
อาเซียนอาเซียนลงมาอาเซียนลงมาร่วมใจเอ้ย
เอออย่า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 
แล้วลงจากรั้วไงอะ
ต้องดันมันถอยไปปะ แก็บตรงไหนได้ปะ
ไม่รู้ โอ้
อ้าว
ฟอลโลด้า
เฮ้ยเฮ้ยได้แล้ว
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
<laughs>
ได้แล้ว
รักจะดอ
ได้แล้ว
วัดโลกา
สุดยอดสุดยอ ดสุดยอดเอาเอาเอา
เอ้าเอ้า
เอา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 
เอาเอา
ไอ้เหี้ย
เอาเอา
กลับมาอยู่ที่เดิมที่ไหน
อื
เฮีย
ม
ทำไมถึงแรงเยอะ
เสร็จแล้ว
อย่างนี้
ขนาดนั้นนะมึง
นั่นดิเช่มีวิธีผลักยังไง
ไอ้ ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้ผมผลักมั่วๆ
พี่กด F แล้วมันก็ได้แค่นั้นอะ
เมื่อกี้ผมทำมันคว่ำเองแหละผมแค่อยากจะลองว่ามันผมจะมีพลังอะไรหรือเปล่า
เขาสตาร์ทเสร็จแล้วเนี่ย
ปอมบอกกูไปแล้ว
พี่พี่ปิ้นอยากเล่นว่า เอ้ย
มา
มามา
ได้
มา
มาเอ้ยไงพี่บิ๊กได้แล้วบิ๊ก
แล้ว ไป
บิ๊กได้
ปอมปะ
ผลักรถพี่ปอมสอนทุกคนช่วยกัน
แล้ว แต่ลองดิลองดิเช่ลองดิ
เว้ย เว้ยเว้ยเรา
อื ม
เราแม่งช่วยกันดัน
ถอดรถถอดรถ
ไม่ ไม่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 ให้
ถอดรถถอดรถประกอบ
ถอด
กลับ
เหรอ
รถ
ไม่ให้กลับ
ประกอบเหรอ ประกอบเหรอถอดล้อ ถอดล้อ
กลับล็อบบี้ยังไง
ประกอบเหรอ
ทำลายความหวังทิ้ง
เออกินกล้วยงำงำ
ทำลายความหวัง ทำลายความหวัง
เฮียต่อตั้งนาน
อยากรู้อยากรู้
กลับล็อบบี้ยังไงอะ
ไป ไปจอย